สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราก็จะทำและนี่คือรายการก็จะ React เย้กลับมาจริงๆค่ะทุกคนสำหรับ
ก็จะทำ ก็จะ react
DEXXth Second Single นะคะ เป็นซิงเกิลที่2แล้วเตรียมออกแล้วทุกคน แอบเห็นหน้าปกของแต่ละอันของแนะนำของแต่ละคนน่ะ แอบมีความเป็นแบบ vibe boyfriend หรืออะไรหรือเปล่าเอ้ย
ดูละมุนเนาะไม่เหมือนอันที่แล้ว
อันที่แล้วมันดูแบบ
อืม
เท่เปิดตัว
ดูอนาคตอ่ะ อันนี้ดูเป็น boyfriend material หรือเปล่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันแยกทีละคนก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดูตัว MV เต็ม เดี๋ยวเริ่มจากคนแรก
สิ่งนี้เรียกว่าอะไรที่แยกทีละคน
เป็นคอนเซปต์วิดีโอ
อืม
ซึ่งคอนเซปต์วิดีโอคนแรกที่เราจะดูเนี่ยก็คือมูยิมนะคะ ยิมเนต
เป็นละมุนละมุนเว้ย
อุ้ยน่าร
เป็นฟุ้ง
นึกัถึงเพลงแค่พี่ชายแค่น้องชายเรา
ก
ๆอืม
ของบัสอะ
อุ้ยเลิศ
มุกนั้น
หยิบ
ยิ้ม
เออน่ารักปุกปีก
เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
ดอกไม้ไงละมุน
<laughs> ไอ้ยาคอนเซ
15 วิ
ดอกไม้
ปต์จริง
คอนเซปต์แค่15วิเท่านั้นก็คือเหมือนมูยิมเนี่ยจะเป็นใครเป็นคนที่สถานการณ์คือกำลังรดน้ำต้นไม้
ดูน่ารักนะดูแบบหวานหวาน
เอ อถูก
feel พระรองในซีรีส์เกาหลีจะชอบเป็นตัวนี้
เออ
หน้าตาเป็นคนดี
หน้าหวาน
เออน่าเป็นคนดี
ต่อไปนะคะคืออูอู
อุ้ยเหมือนโฆษณาผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่าง
โอ้คนนี้สายดนตรี
อุ้ยนักดนตร
Beside
ี
อ๋อเขามี activity ของตัวเอง
artist ท่านนี้เนี่ยมาปิกนิกในสวน
โอ้ยน่ารัก
อูอู
15 วิ
ไทโปสวยดีนะ
คนแรกเป็น feel ชาวสวนชาวเกษตรรดน้ำต้นไม้
เออ
<laughs> ไม่ใช่ชาวเกษตร
เออ คนนี้มา artist นะแบบ
คนนี้เป็นนักแต่งเพลง
ศิลปิน
เฮ้ยนี่
อุ้ย
อุ๊ยเชฟ
เป็นเซฟ
ต่อไปนะคะป๋อนะคะเป็น
เป็น pâtissier
สิบสิบ อุ๊ยพาติเซีย
ว้ายเลิศอ่ะ
เดี๋ยวเขาต้องตีเร็วๆนะลูกอันเนี้ย
หน้าดีเนาะ
อุ๊ย
โผปอ
ผัวนะคะผัว
แล้วคนอื่นล่ะเนี่ยตื่นเต้นนะ
วิเดาดีกว่า
เออคนอื่นจะเป็นอะไร
เหลือใครอีกวะ
อ่ะให้ทายก่อน
ต่อไปใคร
เหลือเจมส์สุ ตีตี
แล้วก็
ตีติวเตอร์
ติวเตอร์
ยากเลยทีนี้
คิดว่าเจมส์สูจะเป็นใครอะไรจะไม่เปิดหน้าต่อไปถ้าเปิดแล้วน่าจะรู้
เหลืออะไรอีกวะ มาในคอนเซปต์อาชีพ
จะมีนักแข่งรถไหม <laughs> เพราะก่อนหน้านี้ก็มีรถอะ
แต่แต่ละคนดูมีงานอดิเรกหรือกิจกรรมที่ทำอยู่แตกต่างกันหมดเลย
เอ้ยวาดรูปไงวาดรูป
เจมส์สูใช่ไหมวาด
อ๋อ
ไม่รู้
รูปอ่ะก็เป็นไปได้นะ
จะต้องมีวาดรูป
แล้วตีตีล่ะ
จะมีเลี้ยงหมาไหม
เออ
เล่นกับหมาเล่นกับสัตว์เนี่ยมีดอกไม้ไปแล้วอ่ะได้แค่เดาเลยทุกคนไม่รู้
ไปดูกันดีกว่า
อีก 5 วิก็จะรู้แล้ว
จริง
อุ้ย
ใครเนี่ยเจมส์ซู
เจมส์สุนะคะทุกคน
อะไร art gallery เหรอ
มีแน่เลยอ่ะแน่เลยอ่ะ
วิเจ้าของบ้านทำไมอุ้ยนี่ไงวาดรูปจริงด้วย
อุ้ย วาดรูป
<laughs> วาดรูปจริงด้วย
เช่
คือเป๊ะแท้
เอาชีว่ารูปสวยนี่
วิงาม
ชีมีแบรนด์ของชี
ไม่นี่แหมทำไมคิดออกว่ามันต้องมีกิจกรรมวาดรูป
มันดูเป็นอะไร
ใช่ไหม
soft ๆเบา
ต่อไปเป็นทีที
อ่านหนังสือหรือเปล่า
ๆเออ
ทีที
แอบเห็นเล็ก อ้าว
ถ่าย
ตื่นนอน
ไม่ใช่ถ่ายรูป
รูป
โอ้
เป็นตะกล้อง อุ้ยหล่อว่ะ
อุ้ยหล่อว่ะ เฮ้ยได้อะก็เหรอ
เฮ้ย
อื้อหืออื้อหือ้
โอ ย
อื้อหือ
โอ้โหลูกหมาบอกแบกมาก
มัมหมี่น้องตีตี
<laughs>
ทุกคนรู้
ไม่จริงอะค่ะแล้วก็คนสุดท้ายแล้ว
ติวเตอร์เป็นดีเจเหรอ
วิ
โอ้ยเป็น
ติวเตอร์ติวใจ
อะไรอ่ะ
ดีเจ
ไม่ช้า
นักฟังเพลงไวนิลแผ่นไวนิล
อุ้ย
แผ่นเสียง
ว้าวหล่อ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 
เนี่ยนักดนตรีจริงด้วย คนนั้นอาจจะชอบฟังเพลงนักแต่งเพลงอะไร
อ๋อเพราะว่าโอ้โหเป็นนักแต่งเพล
อ่า
อย่างเงี้ยไง
งอันนี้เป็นนักดนตร
อ่าอ่า
ไม่นักดนตรี
ี ติวเตอร์
พี่รักติวเตอร์มาก
ทรงผมใหม่ด้วยนะคะ
อืม
เลิศเลยล่ะ
ดูมีความฟ้าฟ้าเขียวเขียว
เออ คอนเซปต์ผ่านไปละเดี๋ยวคอนเซปต์เดียวผ่านไปแล้วมาดูคอนเซปต์รวมที่ชื่อ
อ้าว
The Coming Deck of DEXXth นะคะอันนี้เป็นรวม ของทุกคนไป
สรุปเหมือนเดิม
เอาทุกคลิปมายำรวมกันไม่ใช่
โอ้ยหล่อ
มีบ้างโหถ่ายตั้งนานแต่เอาฟุตมาใช้หน่อย
โอเค เฮ้ยเฮ้ยอันใหม่อันใหม่ ใหม่จริงเปล่าไม่รู้
มีทรายอยู่
BESIDE YOU
ติวเตอร์หล่อมากอีดอก
จริง
หืม
ทาเชียวนะ
อุ้ย
อืม
ตายละตีตีโตแล้ว
ทำไมเสียง background music ดูน่ากลัว
ดูมีความประสาทสัมผัสทั้งห้า
ลึกลับ
มันแบบ 47 เฮิร์ตซ์ for brain นะ
meditation เราทำสมาธิเลย
เฮ้ย ว้าว
อ่า
อุ้ยเออ
เพลง
อุ้ยดูเหมือนจะสดใสนะ
เนอะ เจมส์สุหล่อว่ะอันเนี้ย
โอ้ย อ้าว
โจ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 
สดใสจริง
น่าร
โอั้ย
ก
โอ้ยน่ารักดูติวเตอร์สิอู้
โอ ย
หล่อหล่อ
โหย นี่ให้ตีตีเลยอะ
จริง
แค่เสื้อยืดกับ
เสื้อคลุม
เสื้อคลุม
ลายสก๊อตอะ
แล้วถ้าอู้ใส่สกอตด้วย คงมีแต่ดาราเท่านั้นแหละที่ใส่แล้วรอด
อืม เออจริงโอ้ตาย
<laughs>
ถ้าป้าไปใส่เนี่ย
แล้ว
แต่ออย
ตัดอ้อยเลยอ่ะ
ดอกไม้อะไรตื่นแล้วยังไม่นอน
จริง
เออโอเค
จริงเขาก็ไม่เข้าใจในส่วนนั้นนะว่า มันติดที่อะไรนะอันเนี้ย
จริงก็ใส่เสื้อยืดเหมือนกันแต่
คือเออ
เออ
ทำไมมันไม่เหมือน
อีเสื้อลายสก๊อตนะก็เคยใส่เหมือนกันมัน
อ่ะ <laughs> เป็นไง
อาจจะยังก่อนอันนี้มัน
เออ
อืม
ทำไมวะ
มันแบบ character แบบหนุ่มไทยบ้านอะไรเงี้ยมันได้ไง
เออ โอเคกลับมากันที่ MV ของเราดีกว่าเราดูคอนเซปต์ละต่อมาเรามาดู teaser
อ่ะ
โดยชื่อเพลงเนี่ยเปิดมาละคืออกหักเป็นเพื่อนเธอ
วี
หรือว่า Beside You ชื่อที่
อืมอ๋อนี่ไง มีไซอยู่ในกระดาษอูอู
ใช่ ดู MV teaser ก่อนละกัน
เฮ้ยมีเยอะเว้ยขยันทำ โอ้ย by the toy
อ๋อใช่
ว้ายมีผู้หญิงมี
ไหนอะ
อุ้ยติ
นางเอก
เฮ้ยโจลิน
อ้า โจลีน
หรอ
เฮ้ยมา
อุ้ยอุ้ยพิมมา
พิมพ์มาใครอีกอะ
อุ้ยอันนี้เนี่ย
เอ้า
อุ้ยอุ้ยจัสมินใช่ไหม
ก้อยนัตตี้ดีม
ใครวะเมื่อกี้เหมือนฮูปเลยฮูป
อุ้ยขนลุก
BNK อะ
มีเพลงดูละมุนละม่อม
มีนางเอก MV ทุกคน
มีนางเอก
ทุก
เลย
อุ้ย
คนมีของตัวเองเท่าที่เราเห็นมีพิมพ์มา มีใครอะสักคนหนึ่งที่อยู่ในก้อยและตีดีมอะชื่อ
โจลีน
โจลิน
ดีมเหรอ
ดรีมไหมไม่เห็นหน้าตอน
น่าจะดรีม
นั้น
จะไปกอไปดูไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวไปดู MV ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูเอมีตัวจริง
ทำไมมันมีความ
มีอันนี้ด้วยมีจัสมินใช่ไหมจัสมิน
element
คนที่ส่วนที่ให้เธอทั้งใจ
มิก้า เออ
อ่ะคนนั้นอะเข้า Official MV กันเลยดีกว่าทุกคน ไป
วะ
อุ้ยพิมพ์มาแล้ว
มา โจลี
ข้างเธอข้างเธอเหรอ
คนนี้ใครวะ เนี่ยเหมือนฮูปเลย ชื่อฮูปเปล่าวะตัวเฮดอะ
หุย Double X ว่ะ
BNK จริงด้วย
เสียงเจมส์สวง
อุ้ยโอ้โห ใครวะ
อุ้ยเขาเข้ากันเนาะอุ้ย อันนี้ใคร
ดีม
ใช่ไหม อืมเหมือนจะไม่ใช่
หรือนัตตี้เหรอ ก็นัตตี้ดีมเพราะจะไม่ใช่
อื้อหือละมุน
อุ้ยหน้าเหมือนกันเลย หน้าเข้ากันมาก
อุ้ยท่อนฮุกดี
อุ้ยนี่เลย
น่ารัก
ไอ้เลิฟเคมีคู่นี้
เหรอเจอลินอะนะ
เออ
อุ้ยหล่ออ่ะ
อุ้ยเพลงนี้ beat เข้ามาเป็น feel แบบ R&B เนาะ
เดี๋ยวทอยไง
เออ
มึงแต่ลายเซ็นชัดมากเลยนะ
เออ
อ๋อ น้องหญิงอะ
อ้อยเหรอ
น้องหญิง
น้องหญิงเอวาเหรอ
อ๋อเหรอ
น้องคริสอะ คนนี้ใครเนี่ย
ตาเขาไม่ดี
อุ้ย
อุ้ยชุดดีเนาะ
But it's never mind I'll be fine ถ้าเธอจะอยู่กับเขา
ว้าย เจมส์สุดแบล็ค
เจมสู เจมสูลดนะตั้งแต่ท่อนเปิดมาละ
อืม
วิ เออ
เดี๋ยวดอกมีท่าด้วยแล้ว
หล่อหมดเลยอ่ะ
นี่คุณน้องคนนี้เป็นใครอ่ะ
ชุดดี
ทุกคนช่วยบอกเราด้วย น้องผู้หญิง
เออ
อุ้ย
เออเลิศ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 
ตีหล่อมากเลยตีตีอ่ะ
นี่คือเพลงช้าที่มีท่าเต้นนะคะแล้ว
เออ
อ๋อจริงด้วยน้องท่านหญิงเอวานนี่
อืม มี
มีท่าเต้นเลิศ
เฮ้ย yes or yes
มีรักเธอไปแบบนี้ข้างเดียวก็พอ
ว้ายเบรกแดน
ไอ้
ว้าย ถูกมากที่เอาอูขึ้นให้อ่ะ โอ้ยหล่อว่ะ
เอ้
สมาคมคนอกหัก
ย
อุ้ย โอ้โหกระโดดสูงมาก
โดดสูงมาก
อุ้ยฝอหล่อว่ะ อุ้ย ปอกเป็นเอมาสิ
อู้ติวเตอร์ อุ้ย
อุ้ย
เออ
ท่านี้ท่านี้เลิศ
ไมเคิลแจ็คสันเหรอ อู้
โอ้ยดีดี
ชอบท่าเต้นว่ะ
choreograph อ่ะ
เออ
เอออุ้ย
วาย
ว้าย
นี่
โอ้ยตีตีหล่อมาก
เจนสุดเลิศนะ
อุ้ยสวย ขาย
นี
เอออุ้ย่
เออเออ
ขายหูพุกคริสจัสมินพิมมาอะตอมโจลินนะคะ
อ
อ
นางเอกของเรา
ื
ื
ม
น้อง
ม
น้องที่เล่นคู่กับอูอูนั่นคืออะตอมใช่ไหมใช่อูอูปะวะ
ใช่
อุ้ยไม่ได้ฟังเนื้อเพลงเลย
จริง
ก็บอกว่าเป็น feel แบบว่า
feel เพลงแอบรักปะ
เออแอบรักแล้วก็แบบเออไม่เป็นไรแบบขอให้ฉันได้แอบรักเธอข้างเดียวก็พอ
ซึ่งฉันก็อกหักและฉันก็จะอกหักอยู่ข้างๆเธอ
จากเธอ
โอ้โห น้อยอ่ะใครกล้าทิ้งเขาเบ้าหน้าขนาดนี้เนี่ย
อุ้ย
คนหล่อยังอกหักเลยแล้วเราล่ะ
อุ้ย
จักไปเหลืออะไรเล่า
เราไม่ได้อกหักแต่เราไม่มีให้อกหัก
น้อยอ่ะ อุ้ยแย่ยิ่งกว่าแม้แต่โอกาสจะอกหักยังไม่มีเลยอ่ะ
กูเดี๋ยว
เออเพลงนี้เป็น vibe เป็นลายเซ็นเดอะทอยจริงๆแล้วก็เป็นเพลงช้านะ
อืม
มีความ R&B
เพลงชาติก็ต้องมีท่าเต้น
เออถูกมีเบรกแดนซ์ที่เลิศเลยล่ะเด็กเบรกแดนซ์เนี่ย
นี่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 เขาชอบ
เนี่ยเลิศมากเลยอะ
ท่อน
transition อะ
เออเขาว่าจังหวะได้เหมือน แน่นอนได้
เออ
ชุดติวเตอร์เหมือนบางหลวง
นี่นี่นี่อุ้ยอ่ะท่อนฮุกดี ชอบท่อนฮุก
จริง
อกหักเป็นเพื่อนเธอด้วยแสดงว่าเธอก็อกหักมาสิ
อืม เธออกหักเธอก็เลยมาทำ activity เราก็เลยมาทำเป็นเพื่อนเธอ
แล้วเราก็ได้ชอบเธอแต่เธอก็ไม่ได้ชอบเราเราก็เลยอกหัก
เออ
เธอก็อกหักเป็นเพื่อนกัน
ถูก
น่าสงสารจริง
เฮ้ยท่อนฮุก
เออ
เพลงช้าก็ช่างถ้าเต้นกูก็เต้นไม่ได้เหมือนเดิม
อุ้ยแต่ choreograph ดีมากเลยนะเขาชอบมากเลยไอ้ท่อนที่มันแบบเอนตัวไปข้าง
เลิศ เออ
อ่า
หน้า
นี่ไงทอน
เขาว่าการสลับกันตัว member ก็อันนี้นะดู
เออ อุ้ยเพลงค่อนข้างติดหูนะ
เพลงฟังง่าย
จริง
นั่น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 
นั่น
อกหักเป็นเพื่อนเธอเป็นแฟนกันดีกว่า
อุ้ย
เฮ้ย
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่
เนี่ยเออ
เออ
แต่มาเขาเห็นท่านี้นะ
เจมส์สูดี
ชุดดีหมดเลยอะทุกคนอะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
นั่น
เฮ
นี่ให้เจมส์สุเลยล่ะ
้ย จริงเจมส์สูเลย
ร้องดีมากเลย
เปิดดีด้วย
หล่อมาก
จริง
ท่อนเปิดอ่ะ
แรปดีร้องดี
จริง แต่แบบว่าแก้นิดนึงรู้สึกว่ายังแยกเสียงไม่ค่อยออกนอกจากเสียงเจมส์
อ๋อว่าเสียงเป็นใครใช่ไหม
ถูกตอนฟังเนื้อเสียงมันมีความคล้ายคลึง
อืม
อืม
กันแต่บางทีเราก็เฮ้ย เสียงป๋อเฮ้ยหรือว่าเสียงคนนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่แล้วเพลงพวกนี้แบบเสียงจะมาพร้อมกับหน้า member ไหมใช่ไหมแบบถ้าเป็นท่อนของคนนั้นเขาจะเอาฟุตของคนนั้นเข้ามา
บางครั้ง บางครั้ง
แค่บางท่อนว่ะ
หรอ
บางท่อนก็ใช้เป็นเสียงคนอื่นเหมือนกัน
เออ
แล้วพี่บอกให้เข้ามูดให้เข้าอะไรไป
เขาชอบโจลินกับติตีมาก
เคมีเหรอ
อืม
MV นี่ติติดูโตขึ้นเลยล่ะ
ชื่อติติป่ะหรือปอติติแหละ
ตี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 
ติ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 
นี่ใช่ไหม
มันแบบโจลินก็เท่ แล้วก็ไอหมาน้อย
กับไอหมาบ็อกแบ็ก พี่สาวคนสวยกับไอหมาบ็อกแบ็ก
อุ้ยมัน หูย
โลด
อุ้ยแต่ว่าเคมีของโจลินเนี่ยดีดีกับทุกคนเกือบกับทุกคนเลยนะ
โจลินอยู่กับใครก็ดี
น่าจะด้วยว่าเป็นแบบพี่สาวสุดเท่ครับผมเนี่ย
เออ เออ
อืม
มันเท
ก็อันหมาตามถ่ายรูปกับเขา
่ โอ้ย
อ่ะ น่ารักแต่ว่าตอนใส่สูทเนี่ยตีตีโตเลยล่ะ ดูเป็นโตแล้วอ่ะดูเป็นพนักงานเงินเดือน
มีหลายลุคไง
เออ
character
ไม่ติดเรื่องชุดเลยล่ะ
โอ้ สไตลิสต์ดีเห็นชื่อสไตลิสต์ด้วยเมื่อกี้ ตอนท้าย
ไม่ติดเรื่องชุดทรงผมก็เลิศ มีทรงผมใหม่ติวเตอร์ก็ตัดผมใหม่ ตีก็มีการเปิดหน้าผากหน้าใจ
อืม
ทำไมมันไม่มีชุดในคอนเซปต์วะ
เอ้า
ก็ชุดเล่นไม่ใช่หรือ
ไม่รู้จำชุดไม่ได้แล้ว
ไม่มีเสื้อลายสก๊อตของตีตี
อ๋อ
อ๋อ
ชุดที่ใส่ใน teaser concept อะ
อาจจะ concept ให้เห็น
อืม
แบบความทำกิจวัตร activity ที่แตกต่างกันอย่างนี้เปล่า
อืม
แต่ให้ตีตีชุดนั้นเลยล่ะ
บอกอาชีพ
ที่น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
อ๋อ ชุดเสื้อลายสก๊อตใช่ไหม
เอออุ้ยแหละค่ะแต่ไม่ได้มีใน MV เนาะ
จริง มันบรรยากาศมันดูสดใสสดใสสิ่งแวดล้อมเนาะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน สำหรับ MV นี้รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เป็นเพลง <laughs> เป็นเพลงที่
เพลงฟังได้เรื่อยๆนะ
ฟังได้เรื่อยๆฟังเปิด
ฟังได้เรื่อยๆอืม
แต่งหน้าขับรถแล้วก็ร้องเพลงไป
สิ่งเออ
ว่าเพราะเลยล่ะค่อนข้างติด
ถูกถูก
แบบว่าฟังง่ายย่อยง่าย จริงค่ะทุกคนสำหรับ วันนี้นะคะก็จบไปสำหรับ DEXXth ในซิงเกิลที่2แล้วค่ะทุกคนอย่าลืมไปฟังกันได้เนาะน่าจะมีในทุกแพลตฟอร์มของเพลง แล้วล่ะคิดว่า แล้ว mobile ขายไหมคะ
<laughs> โมบายเด็ก
<laughs> อ๋อ โมบายโลโก้ใช่ไหม
เออ
ที่ไหนบ้างวะเนี่ย
Mobile โลโก้ DEXXth
มันไม่บอกอ่ะก็ แพลตฟอร์มปกติ
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะ
หาดูได้
เพราะว่าเดี๋ยวแวนจะ cover
โอ้ย
นี่
ติดไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ ทุกคนว่ายังไงกันบ้างสำหรับ การดู MV นี้ชอบไหมพอหรือเปล่าแล้วก็ชอบชุดใครหรือชอบเคมีคู่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วจ้า บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
แลบดินเพิ่ม damage
หนึ่งสองสาม